สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Phillip จัดให้นะครับ เป็นประจำทุกวันแรกของสัปดาห์นะครับ ซึ่งรายการนี้เนี่ยเป็นการนำเสนอหรือว่าเสนอแนะนะครับ หุ้นที่น่าสนใจในรอบเพื่อจะทำการซื้อขายลงทุนเนี่ยในกรอบการลงทุน สิบ วันทำการนะครับสำหรับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ดูแล้วตลาดของเราเนี่ย ก็มี โอ อาร์ มาช่วยทำให้เกิดความคึกคักในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ แต่ในช่วงวันอื่นๆของสัปดาห์ก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเป็นเรื่องของธีม earning อยู่นะครับ แล้วก็มีการเล่นหุ้นในเชิงโมเมนตัม คือก็ยังมีการซื้อขายคึกคักนะครับ ก็ไม่ได้ว่าเป็นขาลงซะทีเดียวนะครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยเรายังคงมุ่งเน้นในในในระดับหุ้นที่ มีผลประกอบการดีนะครับ เข้ามาแนะนำ เพราะว่าในช่วงอีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับของเอ่อการประกาศงบนะครับ แล้วก็เราอาจจะมองหุ้นที่โมเมนตัมดีๆอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราเสนอสองตัวนะครับ เป็นตัว KBank กับตัว PSL นะครับ Precious Shipping สำหรับตัว KBank เนี่ยงบออกไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับว่ามุมมองในเชิง การวิเคราะห์เชิงปริมาณ จริงๆแล้ว KBank เนี่ยถ้าดูจริงๆเป็นหุ้นที่ยอดนิยมนะครับในหมู่ของนักลงทุนต่างชาติ เราจะเห็นว่าในยอดการปริการซื้อขายนะครับ หรือว่า net buy net sell เนี่ย ซื้อขายสุทธิของนักลงทุนเนี่ยจะเห็นว่าเดือนมกราเนี่ยตอนช่วงต้นๆเนี่ยถึงกลางเดือนเนี่ยจะต่างชาติขายนะครับ แต่ว่าหลังๆเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งกลับมาซื้อ ถ้าเรามองไปลึกๆว่าเขามีตัวหนึ่งที่นักลงทุนต่างชาติเข้ามาซื้อหุ้นหุ้นไทยเนี่ยเขาจะซื้อผ่าน เอ็น วี ดี อาร์ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูในตัว KBank เนี่ยเราจะเห็นว่าในช่วงที่ต่างชาติขายเนี่ยยังมียอดซื้อสะสมเข้ามาในตัว เอ็น วี ดี อาร์ ของ KBank เนี่ยต่อเนื่องมานะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราเนี่ยถึงวันนี้ก็ประมาณ แปดพัน กว่าล้านบาทนะครับ แม้ว่าจะซื้อแผ่วไปบ้างนะครับ แต่ดูเทรนเนี่ยดูแล้วในช่วงในเรื่องของความน่าสนใจของการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติในตัว KBank เนี่ยในเชิงของ เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยยังมีโมเมนตัมที่ดีอยู่นะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเราดูในเชิง การวิเคราะห์เชิงปริมาณอีกแบบหนึ่งนะครับ คือเราดูในเชิงว่าดูจากผลตอบแทนของราคาราคาหุ้น KBank เนี่ยถ้าเทียบผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐหรือว่า yield เนี่ย ผลตอบแทนของพันธบัตรสหรัฐสิบปีเนี่ยมันเคลื่อนไหวไปด้วยกันเนี่ยมีความสัมพันธ์ในทางเดียวกันถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า yield ไปทาง yield ของสหรัฐขึ้นเนี่ยก็จะนำพาของหุ้น KBank ไปด้วย อันนี้เป็นการวิเคราะห์ในเชิงปริมาณหรือเรียกว่าควอนนะครับ ปัจจุบันนี้ยิวของสหรัฐเนี่ยมีการย่อลงบ้างแต่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นการคาดหวังการเติบโตของ เงินเฟ้อจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งจะใกล้คลอดเร็วๆนี้นะครับ ก็จะช่วยหนุนเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็กลุ่มธนาคารเนี่ยก็น่าจะเป็นหน้าด่านแรกนะครับ พอเศรษฐกิจเริ่มกระตุ้นก็จะมีการ เอ่อ เหมือนกับเบิกกู้นะครับ มีการ เอ่อ กิจกรรมทางสินเชื่อการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น เราก็คิดว่า KBank เนี่ยน่าจะเป็นมาใน เอ่อ น่าจะได้จากในส่วน เอ็น วี ดี อาร์ ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของการมีความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ไปกับทิศทางของยิวนะครับ ซึ่งเป็น ซึ่งไปตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐด้วยนะครับ ในเชิงควอนผ่านไปแล้วทางเชิงพื้นฐานเนี่ยเราก็ยังมองในเชิงบวกนะครับ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมือนกับ เอ่อดูมุมมองของธนาคารเองก็มีมุมมองที่ดีขึ้นนะครับ การตั้งสำรองหรือว่าความตั้งการตั้งสำรองในปัจจุบันเพียงพอแล้ว นั่นหมายถึงเขากำลังมองว่าในอนาคตเนี่ยความต้องการในการตั้งสำรองจะลดลงนะครับ แล้วเราก็มองมองต่อไปว่าในส่วนนี้เนี่ยทำให้มองว่าคุณภาพของสินทรัพย์ของของธนาคารเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ในเชิงต่อไปก็คือการตั้งการประมาณการตั้งสำรองของนักวิเคราะห์เนี่ยอาจจะลดลงนะครับ นั่นหมายถึงประมาณการของเอ่อหุ้น KBank ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มองในเชิงควอนนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ ในเชิง เอ็น วี ดี อาร์ ในเชิงของการที่มันราคาหุ้นไปกับยิวของสหรัฐใน สิบ ปีนะครับ ตัวต่อไปนี่ก็เป็นตัว PSL นะครับ Precious Shipping อันนี้มองในเชิงเล่นงบผลประกอบการ คิว สี่ นะครับ ธุรกิจของเขาคือธุรกิจเรือเทกองแห้งนะครับ พูดง่ายเทกองก็คือยกไปแล้วเทครับ เพราะฉะนั้นสินค้าที่เขาขนเนี่ยส่วนมากจะเป็นซีเมนต์ธัญพืชเหล็กปุ๋ยสินแร่ถ่านหิน ถ้าเราจะเห็นในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพอเศรษฐพอหลังโควิดเนี่ยการความต้องการเนี่ยหรือว่าการผลิตจะกลับมา เพราะความการการการผลิตกลับมาเนี่ยมันก็ต้องใช้เชื้อเพลิงนะครับ ใช้วัตถุดิบ เพราะฉะนั้นวัตถุดิบเนี่ยเราจะเห็นสินค้า commodity หลายตัวเนี่ยเริ่มฟื้นกลับมา ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันถ่านหินนะครับ หรือว่าปูนซีเมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยบริษัทก็จะมีธุรกรรมการที่รับจ้างขนมากขึ้น ถ้าดูจาก quarter สี่เนี่ยเขาจะมองไปที่ดัชนีค่าระวางเรือนะครับ หรือไอ้ตัวเนี้ยพูดง่ายก็คือเป็นค่าระวางเรือหรือราคาขายเรือของบริษัทไอ้ค่าบริการขนของเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูค่าระวางเรือเนี่ยใน quarter สี่เนี่ยมันเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ในตัวของ บี เอส ไอ เนี่ยดัชนีอันนี้ก็เป็นดัชนีค่าระวางเรือขนาดบรรทุกที่ใหญ่หน่อยนะครับ บี เอส บี เอช เอส ไอ นี่ก็เล็กลงมาหน่อยนะครับ ทั้งสองอันนี้เนี่ยแสดงถึงมีเครื่องชี้ว่าเพิ่มขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังเราเลยคิดว่ารายได้เนี่ยค่าระวางเรือของ PSL เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยในดุดเดียวกันนะครับ รายได้รวมก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีกำไรที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ เอ่อ เรามองกำไรใน quarter สี่เนี่ยประมาณการมองไว้เนี่ยที่ แปดสิบสี่ ล้านเพิ่มขึ้น สองร้ ร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็พลิกกลับมาเป็นกำไรนะครับจากจากที่มีกำไรใน quarter สี่ปี หกสองเนี่ย ยี่สิบหก ล้านนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของงบเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเรายังเป็นหุ้นที่เรายังเล่นงบทีนี้ถ้ามองต่อไปนะครับแม้ว่าช่วงตรุษจีนจะซบเซานะครับตอนนี้เนี่ยดัชนีเนี่ย quarter หนึ่งนะครับในช่วง quarter หนึ่ง สองเดือนเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วงบ quarter หนึ่งก็ยังมีทรงที่สวยอยู่ถ้าดูทั้งปีละครับเพราะฉะนั้นถ้า demand กลับมาเนี่ยในช่วงปีนี้เนี่ยเขามอง demand ขนส่งกลับมาเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ supply เรือที่เติบโตเนี่ยแค่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ งั้น demand มากกว่า supply ราคาค่าระวางเรือในปีนี้ก็น่าจะดีขึ้นตามไปด้วยเพราะฉะนั้นงบ คิว สี่ ดี คิว หนึ่ง ดี ทั้งปีปีนี้ก็ยังดีนะครับเป็นหุ้นที่เล่นในเชิงโมเมนตัมได้แต่ในระยะสั้นเนี่ยเราคิดว่ายังเป็นหุ้นที่น่าเทรดสำหรับผลประกอบการที่จะออกในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ข้างหน้านะครับก็ฝากไว้สองตัวนะครับตัว KBank กับ PSL ท่านใดสนใจธุรกรรม block trade นะครับก็ติดต่อเราเข้ามานะครับเพื่อเพิ่มอัตราทดในการลงทุนนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ